สัปดาห์แรกนะคะ หรือว่าแถวแรกเนี่ยตั้งแต่เม็ดที่ 1 ถึงเม็ดที่ 7 นะคะ ถ้าคุณลืมกินเกิน 2 เม็ดนะคะ วิธีการ สวัสดีค่ะเพจปอยกับรู้เรื่องยา 5 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยจะมาพูดถึงวิธีการลืมกินยาคุมกำเนิดนะคะ ตั้งแต่ 2 เม็ดขึ้นไปนะคะ หรือกินยาคุมช้าไป 2 วัน ในยาคุมแบบ 21 เม็ดนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการกินยาคุมกำเนิดแบบ 21 เม็ดนะคะ เราจะมาเริ่มไล่เรียงกันนะคะ 3 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ หรือว่าแถวแรกเนี่ยตั้งแต่เม็ดที่ 1 ถึงเม็ดที่ 7 นะคะ ถ้าคุณลืมกินนะคะ เกิน 2 เม็ดนะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เรากินทันที 1 เม็ดนะคะ ที่นึกได้ สมมติว่าคุณกินยาคุมนะคะ 4 ทุ่มเลยของทุกวันนะคะ คุณลืมเม็ดวันพุธเม็ดวันพฤหัสแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ตอนประมาณ 11 โมงนะคะ ให้คุณกินเม็ดวันพฤหัสนะคะ ทันทีที่นึกได้นะคะ คือกิน 1 เม็ดนะคะ แล้วก็กินเม็ดวันศุกร์ 4 ทุ่ม เหมือนเดิมนะคะ แต่เม็ดวันพุธให้เราทิ้งไปได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกิน หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าคุณนึกขึ้นได้นะคะ ว่าเฮ้ยลืมกินแล้ววันนี้วันศุกร์แล้วเป็นเวลา 4 ทุ่มจะต้องกินเม็ดวันศุกร์นะคะ ให้คุณกินเม็ดวันพฤหัสและวันศุกร์พร้อมกันเลยทันทีนะคะ แต่ว่าให้ทิ้งเม็ดก่อนหน้านี้ไปนะคะ ก็คือเม็ดวันพุธไม่ต้องกินนะคะ แล้วถ้าในระหว่างสัปดาห์แรกนะคะ คุณมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ได้ป้องกันด้วยนะคะ ให้คุณกินยาคุมฉุกเฉินร่วมด้วยนะคะ แล้วก็กินเม็ดถัดไปตามปกติเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ให้คุณงดมีเพศสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ให้สวมถุงยางอนามัยนะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ พอวันที่ 8 ก็สามารถที่จะ มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ต้องป้องกันได้นะคะกรณีลืมกิน 2 เม็ดในสัปดาห์แรกนะคะ รวมถึงกินช้าไป 2 เม็ดนะคะ ของการเริ่มยาคุมแผงใหม่ วิธีการแก้ปัญหาเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนที่ปอยพูดไปตะกี้แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าคุณลืมกิน 2 เม็ดนะคะ ในสัปดาห์ที่ 2 ก็คือตั้งแต่เม็ดที่ 8 ถึงเม็ดที่ 14 ของแผงนะคะ วิธีการนะคะก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้คุณกินทันทีที่นึกได้ อย่างเช่นวันนี้วันศุกร์นะคะ คุณลืมเม็ดวันพุธวันพฤหัสนะคะ แล้วนึกขึ้นได้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ตอนเช้าให้คุณกินเม็ดวันพฤหัสทันทีนะคะ หรือถ้านึกขึ้นได้นะคะ ตอนใกล้ที่จะกินเม็ดวันศุกร์และ 4 ทุ่มของวันศุกร์คุณจะต้องกินแล้วให้คุณกินเม็ดวันพฤหัสแล้ววันศุกร์ไปเลยนะคะ ส่วนเม็ดวันพุธให้ทิ้งไปนะคะ เหมือนกันเลย และระหว่างนี้นะคะ ให้คุณงดการมีเพศสัมพันธ์นะคะ หรือมีเพศสัมพันธ์โดยสวมถุงยางอนามัยนะคะ หากคุณลืมกินในสัปดาห์ที่ 2 ไม่ต้องกินยาคุมฉุกเฉินแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้คุณกินเม็ดถัดไปนะคะ ตามปกติได้เลยจนหมดแผงนะคะ กรณีที่คุณลืมกิน 2 เม็ดหรือมากกว่านั้นในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ หรือแถวสุดท้ายเลยของแผง ทำยังไงดีนะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือพุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมคะ ให้คุณนะคะกินเม็ดวันพฤหัสทันทีที่นึกได้นะคะ เม็ดวันพุธทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องกินแล้ว หรือเม็ดก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ต้องกินแล้ว หรือถ้านึกได้ตอนใกล้ที่จะกินเม็ดวันศุกร์นะคะ 4 ทุ่มวันศุกร์นึกได้ให้รวบ 2 เม็ดพร้อมกันเลยทันทีนะคะ แล้วให้งดมีเพศสัมพันธ์เป็นเวลา 7 วัน หรือมีเพศสัมพันธ์โดยสวมถุงยางอนามัยนะคะ เป็นเวลา 7 วัน แล้วก็ระหว่างนี้ก็คือกินยาคุมเม็ดต่อไปตามปกติได้เลยนะคะ แล้วพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณลืมกินในแถวสุดท้ายของแผงนะคะ ให้คุณนะคะเริ่มยาคุมแผงใหม่ได้เลย ปกติแล้วนะคะ วิธีการกินยาคุมแบบ 21 เม็ดนะคะ ให้เรากินครบแผงนะคะ หมด 1 แผงและให้เราเว้น 7 วัน ถูกต้องไหมคะ พอเราเว้นจนครบ 7 วันแล้วนะคะ ให้เราเริ่มแผงใหม่ แต่กรณีถ้าคุณนะคะ ลืมกินยาคุมเกิน 2 เม็ดขึ้นไปนะคะ ให้คุณ กินจนหมดแผงแล้วเริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องเว้น 7 วันแล้วนะ ให้เริ่มแผงใหม่ไปได้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ปอก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยานะคะ สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นข้อความที่ค่อนข้างจะเป็นความส่วนตัวนิดนึงนะคะ ก็ inbox ไปที่เพจได้เลยนะคะ รู้เรื่องยา 5 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอก็ต้องลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรู้เรื่องยา 5 นาทีด้วยนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สำหรับการกินยาคุม <laughs> สำหรับวิธีการนะคะถ้า